สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ ภาพนี้เป็นภาพปราสาทหรืออาคารเก่าแก่นะคะ บางท่านอาจจะฝันถึงสุสานด้วยก็ได้นะคะ ปราสาทก็เหมือนบ้าน หมายถึงความเป็นตัวตนหรือโลกภายในและการป้องกันตัวเอง อาจหมายถึงคุณต้องวางกำแพงของคุณลง อาจจะมีบางคนหรือบางสิ่งที่มีอำนาจเหนือคุณ คุณก็เลยสร้างกำแพงขึ้นมาปกป้องตัวเองไปแล้ว ให้พิจารณาว่ากำแพงนั้นมันปกป้องคุณหรือมันคุมขังคุณอยู่ ถ้าคุณฝันถึงอาคารเก่าแก่ ก็ให้คุณลองมองย้อนไปถึงอดีต มีอะไรที่จะนำทางหรือกลับมาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ไหม ถ้าคุณฝันถึงสุสานหรือสถานที่แห่งการรำลึก อาจหมายถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือคนในอดีต สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ หรือคุณได้ฝังตัวตนบางอย่างของคุณไป และจำเป็นต้องนำมันกลับมา หรือบางกรณีก็อาจจะต้องทิ้งมันไป ไพ่ใบนี้ยังอาจหมายถึงคุณจำเป็นต้องแก้ปัญหาความรู้สึกเกี่ยวกับการกลัวการจากลา การกลัวการสูญเสียและการกลัวความตายด้วยค่ะ